นะครับนักเรียนนักเรียนชั้นป สาม นะครับ วันนี้เรามาดูกันใน วิชาวิทยาศาสตร์นะครับ เรามาทำกันในแบบฝึกหัด เล่มนี้นะครับ หน้าที่สิบ หน้าที่สิบนะครับ ให้นักเรียนเขียน รายชื่อ อาหารที่นักเรียนชอบ เอาแค่สองอย่างพอนะครับในชั้นป สาม เอาอาหารที่นักเรียนชอบ สองอย่างและบอกผลไม้ที่นักเรียนชอบมาหนึ่งอย่าง จะได้ครบ ห้าหมู่นะครับ นักเรียนลองดูว่านักเรียนชอบอาหารแบบไหน ชอบผักแบบไหน ชอบผลไม้แบบไหนใส่มาเลยนะครับ เอาสองอย่างพอ เอาแค่สองอย่างนะครับ กับผลไม้ที่นักเรียนชอบ ส่วนการทำนั้น นี่ในช่องว่างนี่เลย หนึ่งอย่างสองอย่างและผลไม้ที่นักเรียนชอบนะครับอย่าลืม ส่วนในแบบฝึกหัดที่นักเรียนจะต้องทำ ต้องทำในหน้าที่สิบ ข้างบนกรอบหน้าที่สิบนี่ มีอยู่ทั้งหมดสี่ข้อ คำถามก่อนทำกิจกรรมนักเรียนลองอ่านดู ว่านักเรียนข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งนั้นคำถามสำคัญในการทำกิจกรรมคือ ข้อหนึ่งให้นักเรียนเขียนว่า ได้รู้จักส่วนประกอบของหมู่อาหารที่นักเรียนทานหรือที่นักเรียนกิน นี่นะครับคำตอบที่หนึ่ง ส่วนข้อสอง สาม สี่นักเรียนลองใช้ดุลพินิจของนักเรียนในแต่ละวันที่นักเรียนกินนะครับ คำตอบข้อหนึ่งครูบอกไปแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ส่วนเมื่อนักเรียนทำในกรอบนี้แล้ว <coughs> อาหารนักเรียนนะครับชอบสองอย่างกับผลไม้หนึ่งอย่าง อย่าลืมนะครับที่เราชอบและบอกประโยชน์มันมาด้วย ประโยชน์ของนักเรียนที่นักเรียนกินอาหารที่เรียนชอบอ่ะ เช่นประโยชน์ทำให้ร่างกายเราทำให้ร่างกายเราเจริญเติบโต ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนี่สองอย่างนี้นักเรียนเขียนลงไปเลยเมื่อเราทานครบอาหารทั้งห้าหมู่แล้ว นักเรียนจะได้ ร่างกายเราแข็งแรงเจริญเติบโต นี่คือคำตอบในช่องสุดท้าย ในช่องเนี้ย เนี่ยช่องเนี้ยครับในช่องสุดท้ายเลยเนี่ยประโยชน์เนี่ย ประโยชน์นะครับให้ร่างกายเราแข็งแรง และมีความเจริญเติบโต นี่คืออาหารที่นักเรียนชอบอย่าลืมนะครับอาหารที่นักเรียนชอบบอกมาสองอย่างและผลไม้หนึ่งอย่างที่นักเรียนชอบ มาในหน้าที่สิบเอ็ด สิบเอ็ด นั้นให้นักเรียนทำแค่ข้อหนึ่ง ข้อสอง และข้อสามพอ นี่นะครับทำแค่สามข้อ หนึ่ง สอง สาม ถ้านักเรียนจะถามว่าครูครับทำไมข้อสี่จน ข้อสี่ข้อห้าข้อหกไม่ทำเดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกันอันนี้เป็นแบบของเพื่อน เพราะนักเรียนต้องอยู่ร่วมกันกับเพื่อนถึงจะทำได้เราทำแค่ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามพอดูจากในกรอบที่เราเขียนลงไปนะครับในหนึ่ง สอง สามเนี่ย นักเรียนดูด้วยนะครับว่านักเรียนอาหารที่นักเรียนชอบเนี่ยมีอะไรบ้างอยู่อยู่อยู่หมู่ไหนบ้าง นี่นะครับนี่คือทำในลงแบบฝึกหัดหนึ่งอย่าง ส่วนอย่างที่สองนะครับ เอ่อเรื่องสมุดเดี๋ยว พอมาที่พรุ่งนี้แล้วครูจะไม่เก็บสมุดไว้นะครับครูจะคืนนักเรียนไปทำไมถึงคืนเพราะจะให้นักเรียนไปหารูป ตามในเว็บอินเทอร์เน็ตในหนังสือพิมพ์ ในที่นักเรียนค้นหาตัดมาแปะ หมู่หนึ่ง มีอะไรบ้างนักเรียนก็ตัดแปะมาลงในสมุดเลยหมู่สองทำมีอะไรบ้างนักเรียนก็ตัดมาแปะเป็นหมู่หมู่ให้สวยงาม แปะนะครับอย่ามาวางอย่างเดียวเดี๋ยวมันปลิวแปะใช้กาวแปะให้เรียบร้อยฝึกฝึกใช้สมาธิฝึกในการให้เรียนรู้ว่าหมู่ไหนมีอะไรบ้าง อย่าลืมนะครับหมู่หนึ่ง อาหารอะไรมาแปะหมู่สองหมู่สามหมู่สี่หมู่ห้า นี่คืองานทั้งสองอย่างนะครับทำลงในแบบฝึกหัด และลงในสมุดดังนั้นสมุดเนี่ยพรุ่งนี้เอามาครูจะคืนให้ และครูจะให้ตรวจพร้อมกันเลยตอนที่เรียนมาส่ง อย่าลืมนะครับรูปในอินเทอร์เน็ตก็ได้ ให้เรียนเปิดหาแล้วก็ปริ้นมา หรือไม่ก็เรียนก็ไม่วาดนะครับไม่เอาวาดเอา จากหนังสือพิมพ์ก็ได้ นักเรียนหามา ทุกๆบ้านมีอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนอย่าลืมนะครับเอารูปมาแปะ นะครับอย่าลืมตั้งใจทำนะครับนักเรียนสวัสดีครับ